ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับ ยี่สิบเอ็ดปีที่ซื้อมานะครับ แรงสุดๆครับเออ ลุยน้ำไหมน้อง ปากกว้างสามเมตร สี่สูบเทอร์โบครับไดเรกโบเดียว ไม่มีค่ายไม่มีสังกัด สิบลุงใหญ่ครับนะ โอเก้าศูนย์ ไดกินแปดยี่สิบเอ็ดครับ ดับเบิลยู โอ ซี ดี เออเออปลาปลา เร็ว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 หนูอ่ะ ไปแล้วตรงนี้แหละ เดี๋ยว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  เจอหนูหรือเจอกบไป เอา จะรอดไหมหนู ห้าแสนแพ็คคู่เลยครับ โอ้ เกี่ยวดีมากพี่น้อง เครื่องวางตรงนี้เลย เครื่องยนต์วางตรงนี้ครับ เลิกเก้าครับขบวนอีกหนึ่ง โอ้ โอ้ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดปีอยู่กับ นาเขาครับ อ๋อ เก็บตกแล้ว ก็มีหนูแต่อยู่ไหน ปลาเยอะนะบอนั่นน่ะ ปลาเยอะอยู่ สี่สูบเทอร์โบไดเรกแต่ว่า โอ้ยปลาเกือบสามเมตรนะพี่น้อง แรงสั่งได้ครับ ระวังหน่อย ก็คนขับไปจัดเต็ม เครื่องมองเครื่องนี่ตั้งข้างนะครับนะ โอ้ย จัดประหลัดบอกครับ ฝากกดติดตามนะสวัสดีครับ